ให้ดูอลิสหน่อย บุ๋มว่าจะไม่ลงช่วงที่น้องร้องเพลงอ่ะทุกคนแต่อยากให้ดูอลิสนางมา เออ น่ารัก เอ็นดูอ่ะจริตมาเต็มค่ะ หุ่นไม่ให้แต่ใจรักยังไงไม่รู้ เออ หุ่นไม่ให้ค่ะ หุ่นแมนมาก แต่แบบจริตนี้มาเต็มค่ะ บอกเลย เจิดมาไง อลิส แฟนเจิด นางมาจ้ะ แฟนนางมาเนาะ นางก็แบบมาเต็ม แต่ที่แน่ๆ ปีใหม่นี้เขาจะเข้าดาวด้วยกันจ้ะ ชอบความสดิ้งของนาง คือแบบที่สุด เอ็นดูอ่ะ พวกเราเอาพอประมาณเนาะ ไม่ไม่ฟินมาก อย่าฟินนะ ใครฟินก็ เอ่อ ยิ้มก็ฮึบไว้ ธนดลบอกเอาพอประมาณ ฮึบไว้ ฮึบไว้ เหมือนที่นุกบอก พุงไปฮึบ ให้ปลายฮึบพุงไว้อ่ะ อืม พวกเราก็ต้องฮึบ
เปิดโชว์ให้หน่อยที่ลูกสาวขาลูกสาวลูกสาวเปิดโชว์ให้หน่อย
ขอกราบเรียนเชิญ สาวที่ยังโสดอยู่ หรือวันนี้ยังไม่มีแฟน ยังไม่มีคู่ใจ ลุกขึ้นมาจ้า
แน่หรือพี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนบันตั้งตารอ ออกหวานหวันไหว หวันใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ จะรอเกิดจะตายตัว น้องอายคนนะ คนจะนินทากันโทษ ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่หล่นหา
ชี้เลย
จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้า ของขึ้นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม มองมองแปลกๆว่าร้องเพลงนี้แล้วมองแปลกๆมองยังไงลูก
มองไปไง
น้องอายเขานะ คนช้านินทากันโทษชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจเขามีหล่นหายจะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้า
เออ
ของเงินนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรอง
สาวโสดวัยสามสิบเสียงมาหนึ่งทีจ้า ยาย
มันขึ้นไงวะ โอเค ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายยังยาวไม่มี
เลย
เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบรับชายยอดดี พาไปเที่ยวดูนะ พาไปนั่งจูจีแล้วพาไปเที่ยวชมสวนเก็บดอกลำดวนนะส่งให้ด้วยจี เสียบหูมาตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาเสียนี่เอง
แม่ เสียดายจังอะ
อ้าว ทำไมกูออกอย่างนี้วะ มันหมดเลยนะกูใส่เสื้อหนังขึ้นมาตั้งแต่แรก ทำไมออนเดอร์ลัสเอาลิสต์แบบนี้มาวะ มันเสียหมดเลยนะเนี่ยมันเสียหมดเลย
เฮ้ย มึงบังสกิปเพลงแล้วไหม
นี่เขาเอาเอามาเอาเพลงแบบนี้มามันก็จบสิ
ตกใจตื่นมา
ไหนใครอยู่ในด้อมยกมือหน่อยเร็วในด้อมนุกไปด้อมด้อมนุกไปยกมือ ด้อมนุกไป ห้วย ด้อมนุกไปด้อมนุกไปยกมือหน่อยเร็ว
เดี๋ยวจะเฝ้าหัก
อ่ะ
ยกมือขึ้นมา
กะยานล่ะกูบ่เงินระบาดในด้อมเจ้าของกูบ่ได้ยานจะเลยอยากอายไผ ขันอยู่กับคนนอกกูจะขึ้นหลายอยู่แต่ว่าอยู่คนในขอบคุณค่ะ ไปเลย สรุปไป ตีห้าตีห้า ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรหน้ายิงละกะสีกะสิกะน่ารักนาตี เที่ยวมาออโอโซ
ที่มาอ่อนออโซ
คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วันวันถ้าถูกลวนแล้วจะแก้ผ้าทันที
เออจะทำยังไงดี
พอคิดแล้วก็หยุดลงปั๊บแล้วหมึบหมับหมึบหมับเขาจับเขาจี
ตกใจ
ตกใจตื่นมาตีสี่
ว่าไงจ้า
โอ้ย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  วิ่ง
ไม่
วิ่งวิ่งเหนื่อย
วิ่งเหนื่อยใช่ไหม
แม่ เสียดายเอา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 แบบยุคน่ารักนะ
อายุน่ารัก
แม่ เสียดายจัง ฮ่า เสียดาย จัง
ชีวิต
ตีห้าตีห้า ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระสีกระซิกน่ารักน่าที
น่ากลัวมาก
เที่ยวมาออกสอ
เจียมอ่อนออซอ
ทำสนองมากมี ปัญหาคิดอยู่วันวันอาถูกล้วนแล้วจะแก้ผ้าทันที ความคิดแล้วพยุบลงปั๊บปั๊บปึ้งปับปึ้งปับขอจับขอที ตกใจตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจัง ห้องให้มันจบดิล่ะ แม่ โอ้ยมันจะเป็นบกคือหักซะ
โอ้ย
คนใหม่ดู แม่
เสียดายจัง
ฮ่า ฮ่า
กำลังมัน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมันกับใครนุกหรือไปเอา ฮ่า
ทั้งคู่
หู
โอ เอ็ม จี มาก
ยัดไส้เลยเหรอ ใครใครใครอยู่บนใครอยู่ล่างใครอยู่กลางอ่ะ
ได้หมดแต่สดชื่น
โอ้ย เสียดายจังฮ่า กำลังมันเลย โชว์